หาดเจ้าใหม่ หาดหัวตาล หาดเพิ่งเปิดใหม่ครับ ดูทิวทัศน์นะครับ ดำเนินการก่อสร้างอยู่ครับตรงนี้ ข้างหน้าผมครับไปหาดปึกเตียนไปหัวหินชะอำ ดูบรรยากาศครับ เป็นซุ้มๆนะครับ เป็นโต๊ะเก้าอี้นั่ง ร้านอาหารอยู่ด้านในนะครับ ข้างนอกจะเป็นซุ้ม คนละ20 บาทครับ ทั้งเตียงนอน และก็ซุ้มที่เราเห็นเนี่ย ใครจะนำอาหารมาก็ได้ ซุ้มครับไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ วันธรรมดาไม่มีคนเท่าไหร่ครับ เป็นหาดเปิดใหม่ครับ คนยังไม่รู้จัก ผมถ่ายไม่มีคนเลยครับเนี่ย ด้านหน้าผมครับ หาดเจ้าสำราญเพชรบุรีครับ ซุ้มต้นมะขามครับ แดดเริ่มมาแล้วครับ เปรี้ยงเลยตอนนี้ น้ำทะเลครับซัดเกยขึ้นมาครับ บริเวณนี้ครับ นำหินครับ มาประดับครับ เหมือนเป็นเขื่อนอย่างนั้นเลย หอยครับเป็นธรรมชาติมากครับ มีแต่เปลือกหอยเต็มเลยครับ ปลาครับยังไม่ตายเลยครับ เห็นไหมครับยังหายใจอยู่เลย ผมจับปลาปล่อยลงทะเลแล้วครับ